โปรตีน
เอามา
คอลลาเจนไดเปปไทด์นะครับบำรุงผิวผมเล็บกระดูกข้อต่อ นะครับวัย 30 ขึ้นไป คุณต้องกินคอลลาเจนต้องกินทุกคนต้องกินตลอดชีวิตนะครับเพราะว่าวัย 30 เนี่ยคุณคือวัยหมดคอลลาเจนครับ ถ้าคุณหมดคอลลาเจนอาการจะเป็นยังไงครับคุณก็จะเริ่มมี ริ้วรอยหน้าผากตีนการ่องแก้มนะครับร่องลึกรูขุมขนจะเริ่มกว้างผิวจะเริ่มหย่อนคล้อยหย่อนลงมานะครับเพราะว่าคอลลาเจนเนี่ยนะครับถ้าไปส่องกล้องจุลทรรศน์ดูเนี่ยนะครับมันจะ มีลักษณะเป็นเหมือนร้อยเรียงเป็นตะข่ายเป็นร่างแหเป็นตะข่ายนะครับแล้วมันก็ขึงให้ผิวคุณตึงตึงขึ้นไปตอนคุณอายุยังไม่ถึง30อะผิวคุณก็ตึงดีหรอกนะครับไม่มีริ้วรอยก็ตึงขึ้นไปอย่างเงี้ยถูกไหมตึงตึงริ้วรอยไม่มีนะครับหางตาก็ยกแต่พอคุณ30วัยหมดคอลลาเจนปุ๊บคือคอลลาเจนเนี่ยมันหมดเพราะอะไรครับ คือร่างกายของคนเราปกติเนี่ยมัน สกัดคอลลาเจนได้เองนะครับก็คือคุณกินอะไรเข้าไปเนี่ยมันจะสกัดออกมาเป็นกรดมันจะสกัดออกมานะครับเป็นกรดอะมิโนหลายชนิดเลยแต่จะใช้กรดอะมิโน3ตัว นะครับนำไปใช้ ผลิตคอลลาเจนนะครับก็คือคอลลาเจนเนี่ยมันเกิดจากกรดอะมิโน3ตัวมารวมตัวกันนะครับลักษณะของคอลลาเจนนะครับที่อยู่ใต้ชั้นผิวเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะเหมือนเจลาตินนะครับเป็นชั้นเป็นเจลาตินคือถ้ามันอยู่ใต้ผิวคุณมันจะทำให้ผิวคุณเต็มนะครับตึงและดูเต็มดูตึงและดูเต็มดูตึงและดูเต็มนะแต่ถ้าวัยหมดคอลลาเจน30ขึ้นไปคุณก็จะเริ่มเขาเรียกว่าตกลงมาตกลงมาพอตกเนี่ยตาก็เริ่มตกแล้วก็จะเริ่มมีตีนกานะครับตกลงมาก็จะมีเนี่ยมีริ้วรอยถูกไหมครับมันหย่อนมันเริ่มหย่อนก็คือมันไม่มีตัวคอลลาเจนเนี่ยครับคอยดันให้มันเต็มแล้วก็ให้มันตึง นะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับให้เรากินคอลลาเจนทุกวันหลังจากอายุ30ปีขึ้นไป นะครับสำคัญที่สุดเลยนะครับถ้าคุณอยากจะเป็นคนที่นะครับดูเขาเรียกว่าอ่อนเยาว์กับวัยเดียวกันอ่อนเยาว์กว่าเพื่อนวัยเดียวกัน คุณต้องกินทุกวัน นะครับกินทุกวัน1ถังเนี่ยนะครับ500กรัม คือคอลลาเจน1ถังเนี่ย500กรัมครึ่งกิโลนะครับตักได้160ช้อนนะครับตักช้อนละ3กรัมนะครับหรือ 3,000 มิลลิกรัมนั่นเอง ส่วนตัวผมกินวันละ4ช้อนเช้าผมกิน2ช้อนผสมน้ำเปล่านะครับ ก่อนนอนผมก็กินอีก2ช้อนผสมน้ำเปล่านะครับแต่คอลลาเจนเนี่ยสามารถผสมกับเครื่องดื่มได้ทุกชนิดเลยนะครับไม่ว่าจะร้อนหรือจะเย็นนะครับน้ำเปล่าชากาแฟโกโก้ชาเขียวชาไทยน้ำผลไม้โยเกิร์ตสมูทตี้แลคตาซอยไวตามิลน้ำเต้าหู้ได้ทุกอย่าง จะร้อนจะเย็นได้หมดไม่เสียคุณภาพนะครับ ผสมอาหารได้คุณสามารถใส่มาม่าใส่แกงอ่อมแกงจืดแกงส้มอะไรของคุณได้หมดทุกอย่าง คุณสามาร ตักมันตักจ้วงลงไปแล้วก็โรยไปในหม้อข้าวเวลาคุณหุงข้าวก็กินได้ทั้งบ้านก็ได้คอลลาเจนทั้งบ้านเช่นเดียวกันนะครับวัย30ต้องกินครับเพราะคือวัยหมดคอลลาเจน นะครับถ้าคุณอยากจะเป็นคนที่อ่อนเยาว์กว่าเพื่อนวัยเดียวกันนะครับผิวดูเต่งผิวดูตึงนะครับประหยัดค่าโบท็อกซ์ประหยัดมากครับผมบอกให้ นะฮะ คือ1กระปุกเนี่ยนะครับ ก็ตีประมาณถ้าช้อนละประมาณ 3-4 บาทแต่ถ้าซื้อ2กระปุกเนี่ยมันตกช้อนละประมาณ2บาทประมาณนี้ครับ ตกประมาณช้อนละ2บาทเท่านั้นครับ คือถ้าคุณกินวันละช้อนมันกินได้1กระปุกเนี่ยกินได้166วันนะครับถ้าคุณซื้อ2กระปุกกินวันละช้อนได้1ปีคุณซื้อ3กระปุกกินวันละช้อนได้ปีครึ่ง แต่ผมบอกว่ามันถูกครับคุณกินเข้าไปเยอะๆครับอย่างน้อยวันละ4ช้อนนะครับเติมเข้าไปทุกวันนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าวันหนึ่งเนี่ยนะครับเราเนี่ยสูญเสียคอลลาเจนไปเท่าไหร่เราก็เติมเข้าไปให้มันเต็มครับคราวนี้คนที่ต้องกินอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเขาเรียกว่ากลุ่ม healthy กลุ่ม healthy คือกลุ่มสูงวัย นะครับอายุ40ขึ้นไปคุณคือวัยที่จะต้องเจ็บข้อเข่า นะครับเหตุเพราะว่าคอลลาเจนเนี่ยมันอยู่ที่ใต้ที่ในข้อเข่าของคุณข้อเข่าของคุณสมมติอันนี้คือข้อเข่าของคุณ2อันประกบกันเวลาคุณก้าวเดินก้าวเท้าออกย่ำไปย่ำเดินเนี่ยมันก็จะกดลงไปกึ๊ก ถ้ามันมีชั้นคอลลาเจนอยู่ตรงนี้มันก็จะซับแรงกระแทก นะครับถ้าคุณขยับข้อเข่ากึกกักมันก็จะลั่นถ้าเกิดมันไม่มีคอลลาเจนนะครับ ขยับกึกกักกึกกักมันจะลั่นก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กกึกกักกักนั่นแหละแล้วมันก็จะเจ็บนะครับคือวัยเนี้ยถ้าไปหาหมอหมอจ่ายยาแก้ปวดก่อน จ่ายยาแก้ปวดคุณกินยาแก้ปวดกิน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 ทุกวันนะครับนั่นแหละเส้นทางแห่งการฟอกไตของคุณนะครับฉะนั้นเนี่ย นะครับถ้าคุณไม่อยากเจ็บเข่าก็กินทุกวันนะครับกินอย่างผมเนี่ยวันละ2ช้อนวันละ4ช้อนเช้า2ช้อนก่อนนอน2ช้อน ถ้าคุณเจ็บเข่าแล้วไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่40 50 60เจ็บเข่าแล้วต้องเริ่มกินในทันทีนะครับถ้ายังไม่เคยกินเลยจัดเลยนะครับถ้ายังไม่เคยกินเลยจัดเลยนะครับตัวนี้ผมจะบอกว่าคอลลาเจนไดเปปไทด์หลายคนถามว่ามันคืออะไร นะครับเคยได้ยินแต่เปปไทด์ไตเปปไทด์ไดเปปไทด์เคยได้ยินแต่ไม่รู้ว่า3อย่างนี้มันคืออะไรนะครับคอลลาเจนเนี่ยยุคเก่าๆเนี่ยคือคอลลาเจนเปปไทด์ เปปไทด์เนี่ยนะครับมันคือคอลลาเจนที่มีโมเลกุลที่ใหญ่มากครับ มันใช้เขาเรียกว่านวัตกรรมในการผลิตเนี่ยนะครับก็ยังเป็นนวัตกรรมเก่าๆก็คือมันไม่สามารถทำให้โมเลกุลมันเล็กลงได้นะครับเวลาคุณกินเข้าไปปุ๊บมันต้องย่อยก่อนย่อยผ่านกระบวนการย่อยของคุณก่อน 6-8 ชั่วโมง ดีขึ้นมาหน่อยก็เป็นไตรเปปไทด์ก็จะสามารถเขาเรียกว่าดูดซึมได้เลยเหมือนกันแต่ว่าต้องไปดูดซึมคือต้องยังไงก็ต้องใช้เวลาดูดซึมก็ประมาณเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะครับแต่ผมจะบอกว่าคอลลาเจนไดเปปไทด์เนี่ยมันสามารถดูดซึมได้ตั้งแต่กระพุ้งแก้มในช่องปากของคุณเลยนะครับในช่องปากคุณจะมีพวกเส้นเลือดฝอยที่สามารถดูดซับสารอาหารได้นะครับแต่ต้องเป็นสารอาหารที่มีโมเลกุลเล็กๆหน่อยนะครับอย่างเช่นคอลลาเจนไดเปปไทด์ตัวนี้นะครับตัวนี้สกัดจากปลาน้ำจืดนะครับ คนแพ้อาหารทะเลไม่ต้องกังวล คือไม่ต้องกังวลคือไม่ต้องตั้งกำแพงเลยว่าฉันไม่กินฉันแพ้อาหารทะเลมันสกัดจากปลาน้ำจืดครับกินได้เลยนะครับคนที่แพ้ปลาน้ำจืดผมเชื่อว่า1 ในล้านคนนี่น้อยมากครับที่จะแพ้ปลาน้ำจืดนะครับตัวนี้ ผมเนี่ยนะครับเป็นคนที่นะครับนำเข้ามาเขาเรียกว่าผมเป็นคนที่ ผมเนี่ย15 ปีที่แล้วเนี่ยผมคือคนที่เอาคอลลาเจนแบบเพียวเนี่ยมาใส่กระป๋องคนแรกเลยของประเทศนี้ สมัยก่อนไม่มีใครทำครับ นะสมัยก่อนมีแต่คอลลาเจนรสผลไม้แต่งรสแต่งกลิ่นแต่ผมเนี่ยเอาตัวนี้มาทำเพราะว่าผมเห็นว่ามันมีประโยชน์นะครับมันมีประโยชน์แล้วมันจำเป็นนะครับมนุษย์เรานะครับถ้าขาดคอลลาเจนคือแก่คือเหี่ยวคือแก่นะครับคือเหี่ยวคือแก่ฉะนั้นสิ่งเดียวที่จะชะลอวัยได้นะครับที่เป็นอาหารเสริมที่กินเข้าไปแล้วสามารถชะลอวัยได้คือคอลลาเจนตัวเดียว นะครับเพราะว่าคอลลาเจนมันคือฮอร์โมนหลักนะครับที่เราต้องใช้งานมันทุกวันเพื่อให้เราดูอ่อนเยาว์นะครับแล้วมันก็สูญเสียไปทุกวันเช่นกันฉะนั้นคุณต้องเติมต้องเติมต้องเติมทุกวันนะครับแบบเนี้ย ที่ผมบอกว่ามันดียังไงรู้ป่ะคุณกินทุกวันคุณผสมกับเครื่องดื่มอะไรก็ได้มันไม่จำเจนะครับแต่สมัยก่อนที่กินกันนะครับ ผสมแต่งรสผลไม้มาแล้วเนี่ยคุณกินทุกวันไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันก็เบื่อ มันไม่มีใครกินคอลลาเจนรสส้มได้ทุกวันหรอกถูกไหมมันไม่มีใครกินคอลลาเจนรสเบอร์รี่ทุกวันเราเบื่อตายนะครับอันนี้คุณไปผสมกาแฟก็ได้กินกาแฟตอนเช้าคุณก็ผสมกาแฟนะครับหรือว่า คือคุณจะไปผสมอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละมันกินแล้วมันง่ายครับมันสะดวกก็คือตอนเช้าคุณตื่นมาคุณตักคุณชงน้ำหนึ่งแก้วคุณใส่2 ช้อนคุณดื่มจบครับไม่ต้องไปพกพาไปที่ไหนนะครับเพราะจริงๆแล้วผมจะบอกว่าคนที่กินคอลลาเจนจริงๆเนี่ยเขาไม่ต้องพกพาไปไหนอยู่แล้วเพราะว่าเขาก็ตักกินตอนเช้าก็จบแล้ว <laughs> นะครับแล้วกินอีกทีตอนนอนนะครับตอนนอนก็ให้มันไปเข้าไปซ่อมแซมนะครับคุณกินมื้อแรกเนี่ยที่คุณถ้าคุณซื้อไปนะ คุณกินตอนนอนเนี่ย2 ช้อนเนี่ยคุณตื่นเช้ามาคุณอาบน้ำคุณลองลูบผิวคุณดูว่ามันจะลื่นๆเหมือนมีเมือกอะไรแบบลื่นๆน่ะนั่นครับนั่นคือคอลลาเจนที่มันออกฤทธิ์แล้ว นะครับที่มันออกฤทธิ์แล้วที่มันออกฤทธิ์ออกผลของมันแล้วนะครับฉะนั้นนะ40 30 40ต้องกินแล้วนะครับถ้าคุณ30คุณกินเถอะนะครับ40อันนี้บังคับเลยต้องกินนะครับเพราะว่าเรื่องของข้อเข่ามันคือคอลลาเจนล้วนๆครับ คุณอย่ารอให้ มันเจ็บซะจนต้องแบบต้องไปผ่าเข่านะครับต้องไปเจาะเข่าก่อนเจาะตรวจเอาน้ำในข้อก่อนถ้าไม่มีน้ำในข้อดูดออกมาเป็นเลือดคุณก็ต้องผ่า นะครับ ก็ลองดูนะตัวนี้1ถัง500 กรัม690 บาท2ถัง1 กิโลกรัม กินได้ปีนึงถ้ากินวันละช้อนนะ990 3ถัง 1,380 บาทนะครับ สนใจกดพิมพ์สนใจเดี๋ยวแอดมินติดต่อกลับไปเองครับ